สวัสดีครับผมนักปั่นซิมบับเวนะครับวันนี้ จะมาพาเล่นคลีโอพัตรานะครับ เริ่มแรกก็ซื้อ future ไปก่อนเลย ให้ได้ scatter สามอันนะครับ เพื่อที่จะมาหมุนวงล้อต่อ หาตัวไปคูณเงิน เงินรางวัลที่เราจะได้ เราต้องหมุนให้ได้สีเขียวนะครับ สีเขียว ให้ได้ถึงบวกสี่ ครับก็กดไปค่อยๆกดไป โอเคได้บวกสี่นี่เราก็จะได้หมุนฟรีสิบครั้ง แล้วก็เงินรางวัลก็คูณสี่นะ อ่าก็จะค่อยๆหมุนไป ได้ง่ายๆครับอย่าง Y เงี้ยก็คือ เปรียบเสมือนตัวเดียวกันตัวอะไรก็ได้ ตอนนี้ที่เราต้องการก็เป็น คลีโอพัตราใช่ไหมล่ะครับ เราก็เล่นให้มันได้ คลีโอ เนาะหรือไม่ก็ Y เนาะมันจะได้ซ้ำกันเพื่อจะได้ คูณเงินรางวัลไปให้ได้เยอะที่สุด อ่า มันจะรันไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะหมุนไปเรื่อยๆจนเราจะได้ตัวที่ไม่เหมือนกันหรือไม่ได้ Y อย่างเงี้ยไม่ได้ คลีโอ ซ้ำเนี่ยมันก็จะเลิกรันเนาะอันนี้ก็เป็นเงินรางวัลที่เราได้ ยิ่งตัวซ้ำเยอะมันก็จะได้เงินเยอะใช่ไหมล่ะครับอ่า กันรันไปเรื่อยๆซะ แล้วก็เหลือการหมุนอีกเก้าครั้งเนาะนี่เรามาดูเงินรางวัลของเรากันก่อน อืม เห็นไหมครับยิ่งได้เยอะก็ได้ยิ่งได้เงินเยอะเงินรางวัลยิ่งเยอะเนาะ แค่รอบแรกเราได้ เก้าพันเก้าร้อย ละ โดยที่เราลงทุนไป แค่ ห้าพัน นะ อ่าเราก็มาเล่นรอบที่สองต่อเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตัวซ้ำมันก็อืมได้ตังค์เท่านี้ก็ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โอ้ก็ได้เยอะนะครับ รอบที่เจ็ดไป อืม กดไปอ้าวซ้ำกันเรื่อยๆแล้วก็ให้มันซ้ำกันไปเรื่อยเนาะอืมอย่างนี้ยาวเลยดิอย่างนี้ ไปไปเรื่อยๆสวย สวยมากอ่ะ scatter เนี่ยเรามีสิทธิ์เจอ scatter ในเกมด้วยนะครับแต่มันต้อง มันต้องได้ต่อกันสามทีเนาะซึ่งมันยากยากไปนิดนึง อืม อ่าเรามากดใหม่รอบที่หกรอบที่ห้าละเมื่อกี้ไม่ได้อะไรซ้ำกันเลยนะเห็นไหม อ่ามีสิทธิ์ได้ scatter ในเกมแล้วมันก็ไม่ต่อกันก็ได้ยากหน่อยนะ อ่า เราก็หวังเอาตัวซ้ำกันดีกว่าเนาะนี่อย่างนี้ก็ได้เพิ่มละ อีกเจ็ดร้อย ต่อไปรอบที่สามละ อ้าวไม้กางเขนไปดี แบบนี้ก็ดีหน่อยเลยดีเลยยาวๆเลยดิอืมเสียดายครับเสียดายนิดหน่อยโอ้โหสามพันห้า ไปรอบที่สองจัดไป อู้ไม่ได้อะไรเลยอ่ารอบสุดท้ายแล้วเนี่ย อ่ารอบสุดท้ายละ โอเค ตัวเดียวกันตัวเดียวกันอืม นิดเดียวนิดเดียว แต่ก็ได้ได้เงินรางวัลเยอะนะได้เงินรางวัลเรื่อยๆเล่นง่ายๆได้เงินรางวัลง่ายๆแบบนี้ แนะนำเลยฮะ ต้องมาเล่นกันนะ เห็นไหมเราลงทุนไปแค่นี้เรา เราได้มากกว่าเงินลงทุนเราอีกเนี่ยอ้าวสี่พันแปด เดี๋ยวยอดรวมนะยอดรวมทั้งหมด ของเรา สองหมื่นห้าลงทุนห้าพันได้สองหมื่นห้าโอ้โห โคตรฟิน ไปต่อเลย อันนี้ก็จะมาซื้อ future ใหม่นะ ถ้าเริ่มใหม่ อ่าได้ scatter สามอัน โอเค ยิ่งได้เยอะยิ่งคูณเยอะ โอเค อ่าเราก็มาหมุนกัน หมุนกันใหม่อีกรอบหนึ่ง อืมมาแล้วหนึ่ง ไอ้เฮียดำเฉยเลย เราจะซื้อใหม่นะทีนี้ก็ซื้อใหม่อีกรอบนะ อืม ห้าพันห้าซื้อไป อึ๊บมา หมุนวงล้อ อันเริ่ม เราก็ต้องหมุนให้ได้นะอย่างนี้ให้ได้คูณสี่ไป เพื่อที่เราจะได้หมุนฟรีสิบรอบเราก็ได้เงินรางวัลอ่ะสองละ สามไหม สี่ไหม โถเอ้ย นิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวรอบนี้ก็จะลองลดเงินให้ดูนะลดเติมพันลงดูหน่อย ลดอีกสักหน่อยก็ได้ อืมให้เหลือสักพันสองเนาะเมื่อกี้พันห้าเนาะเริ่มที่พันห้า โอเค มันครบ มันครบห้าพันพอดี อืม อ่ะ ลองหมุนอีกสักทีเนาะ ฮึบ เขียว โอ้โหแต่ตั้งแต่อันแรกเลย โอเคครับวันนี้ก็ พอแค่นี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากเล่นง่ายๆเนาะสวัสดีครับผม